สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้เราจะไปเก็บใบกระเทียมป่ากันนะครับ ใช้เวลาเดินทางสามชั่วโมง นี่พลขับเรา ฮัลโหล
Ha en trevlig resa.
เฮ้ยดู
Hej då!
คนสวยของเรา
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยไม่เลย
เฮ้เฮ้ก่อน
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะหน่อยแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ ใครไม่ใส่เบลต์
เมื่อวาน เดี๋ยวขับรถสิแท่งปูใจสิขาดหน้าก็ใจสิขาด สิออกตัวแต่ละเทียกระชารถดำ
อะไรโทษ
ไม่แม่คุยกับน้าน้อยเหรอขึ้นไปเด็กแม่บอก
อ๋อ เดี๋ยวขึ้นไปรับก่อน รีบ สวัสดีครับ โอ้ย นึกว่าแต่จะไม่กลับสวีเดนแล้ว
สวยไหนสวยไหนมันสวยตรงไหนวะ
เอ้ย โอ้ย ดูตาเปลี่ยนนะเนี่ย ตาหวานแจ้เลย อันนี้ใครเนี่ยไปไหนเนี่ย
โอ้ยลูกพาไปไหนก็ไปอะค่ะเขาให้ไปเลี้ยงหลานค่ะเขาไม่ได้พาไปไหนหรอกเขาเอามาไปเลี้ยงหลานนะคะ
มื่อนี้พาคู่เหมียวออกเปิดหูเปิดตา
ไม่เคยได้ไปไหนอะที่หนึ่งมีทำงานเจ็ดวันจริงอะ
รอบนี้รอบแรกแล้วรอบสุดท้าย
ใช่จริงๆนะเพราะไม่เคยไปไหนกับลูกลูกชวนไปไหนไม่เคยได้ไปเลย
เดี๋ยวรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายเนาะ
เออรอบแรกและรอบสุดท้ายเออใช่
รอบแรกแล้วรอบสุดท้ายอีกสองปีก็ค่อยว่ากัน
เออ
โอเคครับ เดี๋ยวเราขับรถกันก่อน แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ป่าเลย ตอนนี้ก็ มาเกือบครึ่งทางละ โอ้มีคนมาตกปลาด้วย ที่ที่งัดนี่ไม่ใช่อะไรนะ มันค้างอยู่บนต้นไม้ บรรยากาศแบบร่มรื่นมาก เฮ้ยร่มรื่นว่ะ
เออจริงลม
แต่ก็สวยอะสวยด้วยโหแบบ
น่ามีเห็ด
เนาะร่มรื่นจังเลยว่ะ
เป็นตามี
ถ่ายรูปไหม
A few moments later.
กินข้าว ไม่ได้ได้อะไรกินเนี่ย
เยอะแยะ หนาว
อืมอันนี้หมูทอด
อืม
อันนี้หมูคลุกฝุ่นนะเนี่ย อันนี้
ครับหมู
แคบหมู อันนี้อันนี้ผักดอง
พริกปลา กระเทียม กระเทียมป่าดอง
สมพัก
อืม
ที่เราจะไปวันนี้
ส้มผักเสียน
อืม
สม สมผักกระเทียม
หนาวไหม หนาวไหม
หนาวค่ะ ข้าวไหมลูกไก่ไหมไก่ย่างไหม ไก่ย่างไหม ข้าวไก่ไหม
ลูกพอ
โอ้แดดมาแล้ว อืมเดี๋ยวจะปิดนี่ให้มันหนาวค่ะลูกหนาว
เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
เฮ็ดน้าข้าวเหนียว
มันเยอะกินแต่คน
ก่อนหน้านั้นไม่ได้พูดแบบนี้ก่อนหน้านั้นพูดแบบกระแทกแดกดันกว่านี้นะ เฮียนัท
บ้านกูเป็นงี้สิคนเหนียว เห็นบ่ได้ยินเสียงลูกซ้ายหน้าบอลโทรมาอย่างว่าแม่นอย่างแกให้นะ จมให้เนี่ย จมแล้วแล้วโอเคมีแห้งละไปละ
ไม่ได้ผสมน้ำแบบ
หมูคุก
หมูสามชั้นแม่
อันนี้อันนี้อะไรเนี่ย
มาพ่อเดี๋ยวนั้น
นี่แจ่วปลาทู อืม
ตั้งแต่เด็กกระเทียมผักอื่นกับเอาเนาะคนละคนอ่ะ
เหมือนไหม
มักว่าถ้ากินข้าวละลายไหม
นอนบ่หลับหว่าคันกูบ่ได้จมบ่ได้ให้ให้นะ
กิน กินเบิ้ลนั่นกับพาน้องไปเล่นวัด
มันเป็นยังไงมันกินข้าวบ่แซ่บเจ้
ไปเล่นวัด
โอ้ยยังไงยังไม่ยังโอ้โห
อันนี้ถอยไหมค่ะ ถอยใหม่ๆค่ะ
มันไปเก็บเยอะหรอกรอบนี้
ว่าตั้งใจมาเนี่ย
ถามหาแล่นไปหาใหม่
อืมภาษาสวีเดน
มันหล่นแล้วลูกมันสกปรก
แปลว่าชื่อว่าอะไร
อันเนี้ยบ่
เออ
บ่รู้โหแต่ภาษาไทยพัว
ภาษาไทย
ภาษาสวีเดนเรียกว่า
พวก
พัว พัว
สปอร์ตนะ
สปอร์ต
เดี๋ยว
สปอร์ต
เดี๋ยว
อ๋อสปอร์
อันนี้ล่ะ
ตั้งจิตตั้งใจนะลูกนะ
สุจินางรัตเมธานัง
เออแค่ออกให้หมดอันไหนไม่ดี
เรียกว่า ธานัง
แค่ออกให้มันหมด
ว้ายหมดแล้ว
อ่ะ
ยาทาวาจา
สวัสดีฮะ ไปกินข้าวเสร็จกันเรียบร้อย
กระเป๋านี่ ไม่กินเลยละอีกแล้วเหรอ
เอาไปกินพุ่น
โอ
พอแล้ว
ไป
เคมา
เบิร์ดอัน Let's go
หน้าร้อนหาเวลาไปปิ้ง
ดูหนักจังเลยหนักกระเป๋าแม่น่ะ
อะไรใหญ่
ทำทำอะไรก็ดูหนักไปหมดเลย
ได้ น่าจะไปอุดรนะคะทางเดียวกัน
มากินข้าว
กินข้าว ขนมไงเก็บขนมก่อนนะ
โอ้ ถึงแล้วครับผมถึงแล้ว
ว่ามีเสือมาตัวเดียว
ก่อน
ก็เป็นไรนะ
เอาเร็วๆรายงาน ทุกคน เพิ่งรับรายงานมาเพิ่มอีกคนหนึ่ง
บีตาเบอร์ยาคอ
ทุเรศ
ถึงที่แล้ว
เย
ถึงที่ป่า
้
ใส่เรือเสื้อเหลือง
กระเทียมแล้วค่ะ
ถึงแล้วแล้ว
อ่ะ อ่า รู้ใช่ไหมว่าต้องทำไง
รู้ เอาหลานออก
อุปกรณ์อุปกรณ์อยู่ไหน
อยู่นู่น ข้างหน้านี่
โอเคอย่าให้เสียเที่ยวให้เสียแรง
เนี่ยแถวนี้กับแมนหมด
ใช่หมดเลย
ต้องเข้าไปข้างใน
โห เตรียมตัวมาพร้อมเลยนะเนี่ย
โอ้ยเขาเตรียมพร้อม
หัวหน้าคณะทำงาน <laughs> ลูกพี่ลูกพี่ อืม
มันก็ไม่อ่อนนะ
ไหนดูสิ ดูดูดูจากมือหน่อย
นะนิดเดียว กำลัง
อือหือเก็บอย่างนี้ตายเลย
ทำไม ไม่หาแต่มันมียอดนั้นมันไม่แก่แก่มันแก่แล้ว
อืม
มันแก่เอาไปก็กินก็ไม่อร่อย
อืม Plocka ramslök.
Nej, det är mycket.
Ja, vi, vi har precis kommit. อ่าหัวหน้าหัวหน้าเซียนนี่
เห็นไหม
ไอ้ตรงนี้มันเป็นดินเหมือนแบบมีคนมาเก็บก่อนหน้านี้ป่ะ
ไม่รู้ ไปเป็นพันระยะ
เวรกรรมกูไง
เวรกรรมกูมากกว่า
ดูสิ
นี่อ่อนๆ
โอ้อ่อนๆก็ยังยังได้อุ้ย
เห็นไหม
แบบสวยงามเนาะสวยสวยสวยนี่ไงดอกมัน
อย่างเงี้ย นี่ดอก เห็นไหม
อ่าดอกดอกดอก
ถ้ามันไม่มีไม่มีเชื้อ มันก็ไม่ไม่ขึ้นไม่ไม่มี
อืมมันไม่ใช่ทุกที่นะ
โซนก็คือบ้านเฮา
อืม
คือคือคือบ้านเฮานั่นแหละ
อืม
โซนภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้
อือฮึ
มันจะเป็นแบบนั้น
อืม
อันนี้มันจะส่วนมากมันจะถ้าเป็นบ้านเฮามันก็ โซนโซนอีสานตอนบนก็จังแถว
อืม
ฝนตกแบบชุ่มชื้นแบบอันนี้สิ
อืม
ถ้าเป็นแถวแบบแห้งแล้งแน่กับบ่มี
อืมแต่พอถ้ามันมีแล้วอ่ะถ้าเจอแล้วคือแบบว่ามันก็จะเป็นป่าของมันเลยเนาะ
ใช่
เนี่ยเขียวๆคือแบบใช่หมดเลยนะไม่มีหญ้านะครับ คุณครู
สบายดีค่ะ โอ้เอายากคือกันนะลุก นั่งแล้วลุกยาก
เหนื่อยอยู่ ใช่ไหม
เออ ต้องหานั่น ต้องหาที่นั่งยึด ไม่งั้นลุกไม่ไหวต้องนั่งตรงนี้
อืม อืม
โอ้ย พี่น้องแมวเลยยากแท้
กว่าจะได้กินใช่ไหม
กว่าจะได้กิน
ขับรถมากี่ชั่วโมง
สองชั่วโมงกับสามชั่วโมง
ใน สามชั่วโมงกว่า
สามชั่วโมงกว่าที่จริงซื้อเขาก็สามสิบกว่าคูแต่อยากมาเก็บเองอ่ะ
ไม่ใช่สามสิบนะสี่สิบ
สี่สิบ
ต่อห้าสิบกรัมนะ
ใช่สะออนอ่ะเก็บไม่หมดมาเด้อมามาเก็บด้วยกันมา
อืม เออเก็บ
มาช่วยกันหน่อยแล้วมาช่วยกันหน่อยแล้ว
อ่า
นี่ เก็บวันนี้ชาติหน้าก็ยังไม่หมดมันขึ้นอยู่เลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ยอดมันอ่อนๆเนี่ยต้อง
เต็มตัวไปหมดเออ
ตัดข้างใน โอ้
อ๋อแต่อันอ่อนๆพี่น้อง
อืม
อ่อนแต่อ่อน
อะไรคนเจ็บ
อวบอัน คนเก็บนี่แบบ ระยะสุดท้ายละ
ใกล้อืดแล้ว
ใกล้เอือดแล้ว
วาสนาเจ้าเนี่ยเนาะมาอยู่สวีเดนก็ <laughs> ยังได้กลับมาเข้าป่าอีก
คน คนมักปลาพี่น้องเอ้ยอยู่ใส่กับไป
เออ
อยู่บ้านเขาก็เข้าป่า
อืม
มาเก็บเห็ดเก็บหยางมาพี่ก็คือกัน
อยู่เมืองไทยที่ที่ประเทศไทยเนี่ย มีไหมเออใบกระเทียมป่าเนี่ย
บ่มีมีแต่กระเทียมบ้านกระเทียมที่เฮาปลูก
แต่แต่ว่าในป่าก็ไม่มีใช่ไหมไม่มีป่าอ๋อ
บ่บ่ มีแต่กระเทียมบ้านที่เฮาปลูกเอา
แล้วทำไมถึงรู้อ่ะแล้วทำไมถึงรู้ว่าเออ ใบพวกนี้มันกินได้ไม่ได้
รุ่นพี่ที่เพิ่นมาอยู่
อ๋อ
เพิ่นพากินอันนี้กินได้เด้อผักนี่กินได้ผักนั่นกินบ่ได้
อ๋อ
บ่แม่นว่าเฮาซุ่มสี่ซุ่มห้ากินเด้อยู่สวีเดนนี่
<laughs>
โอ้ยตอนนี้คือต้นบ้านฉันแท้คือผักอันนั้นอันนี้แท้ ไปหากินบ่แม่น
อืม
ต้องศึกษาก่อนนะคะ
ใช่
สวีเดนมีผักคล้ายๆกับประเทศไทยหลายอย่างแต่ว่า อันตรายก็เยอะ
มันมีแบบว่าคล้ายๆแบบ ต้นสะเดาดอกสะเดาใบสะเดาอย่างนี้ก็มีใช่ปะ
อืมใช่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวพอสะเดาออกแล้วเดี๋ยวเฮาพาไปเบิ่งต้นสะเดา นี่อันนี้นี่
อืม
นี่มองก็ขาวมานี่พี่น้องโอ้ยนี่หวานหวานยางคักเลยนี่
อืม
แต่พอว่าเอาไปคั่นสมผักเด้อพี่น้องโอ้ยอันเดียวกันเป๊ะเลย
อืม
กับต้นหอมกับผักเทียมเฮาเลยเป๊ะเลย
อืม
ตีแต่ว่ามันบ่มีหัวคือบ้านเฮา
อืม ส่วนก็เป็น หัวหน้าในงาน <laughs> นี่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 ดอกโอ้โหแบบ
<laughs>
นี่เลย
เออค่อยๆไป เนี่ยเห็นไหม
โอ้ยแม่งดูแบบ
หัวมันหัวมันสิเป็นหัวมันสิเป็นแค่นี้พี่น้องนี่ สิมีแค่นี้นะตรงหัวมันมันเขาขั้นขั้นเฮากับเอิ้นหัวนั่นแหละแต่ว่า
อืม อืม
ถ้าเป็นอันนี้มันก็เป็นแค่ลอกกาบออก
เป็นยังไงบ้างหัวนี้แบบ อันนี้ต้นอ่อนแบบอ่อนเลยเนี่ย
อ่อน
อืมกินข้าวไหมอ่ะ
กินมาแล้ว
เสียงดูแบบว่าไม่ค่อยมีแรง
<laughs> เริ่มไม่มีแรงแล้วตอนนี้
ไม่มีแรงขับรถตลอดทั้งทางใช่ไหม
เริ่มไม่มีแรงมาเก็บงัดเนี่ยแหละ
เป็นแนวใดคะ
สบายดีค่ะ
เหรอร้องเพลงให้ฟังหน่อย
<laughs> เธอมาก็พูด ตัวว่าเธอยังโสด
นี่โอ้ได้ที่นั่งดีเลยนะเนี่ย
โอ้โหไม่งั้นนั่งไม่งั้นนั่งลุกไม่ได้ค่ะ
โอ้พอได้กินเนาะ โอ้โห โอเคโอเคพอได้เอาไป ไปดองผักอยู่นะ โอ้แต่เยอะขนาดนี้แต่แบบเก็บไงก็เก็บไม่หมดเลยจริง
ดอกมันนี่นั่นน่ะดอกมันต่ำต่ำ
ๆอืม
มันแบบเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ดอกมันเนี่ย
อืม อาทิตย์หน้าก็ไม่มาเหมือนกันครับ
ไม่ได้มาแล้วค่ะขอละ
ขับรถกี่ชั่วโมงอะสามชั่วโมงอะ
สามชั่วโมง เดี๋ยวจะไปทาง
กลัวแต่แบบกินหมดแล้วแบบเออพาแม่ไปเก็บหน่อย
บอแล้วขอมาไม่อีกแล้วล่ะค่ะก็ได้เห็นแล้วบ้านนี้ก็เห็นแล้ว ไม่เอาแล้วมีแต่เธอไปเก็บมาให้แม่น้อยแหละที่นี่
ขอสามข้อรู้งี้
รู้งี้
รู้งี้
รู้งี้ย้ายมาอยู่แถวนี้ซะตั้งนานละรู้งี้ให้เขาพามาตั้งนานละรู้งี้ซื้อกินดีกว่าด้วย
เออ คุณแม่
โอ้ได้เยอะเลย
คุณครูคะ
ได้เยอะเลยค่ะ
โอ้โห
สมค่ากับการรอคอยนะคะ
กินได้กี่เดือน
ว้ายสามมือแต่ละคอยพัดกินซุมือมือละแค่หยุม
เออ
เออสบายผักไม่ต้องซื้อ
นี่ก็โอเคเนาะได้ขนาดนี้
แค่นี้พอแล้ว
เออ ขอหนึ่งข้อรู้งี้
รู้งี้ไม่มา รู้งี้เราเข้าไปเก็บไปแค่กินดีกว่า
เออ
ของพี่ได้แต่สั้นๆน่ะมันตัดกันแต่สั้น
เป็นไงเจ๊
โอ้ยสุดยอด
ๆอันนั้นเขาได้ยาวๆอ่ะ
สุดยอด ขอดูหน่อยได้ไหม
นั่นน่ะ
โอ้
เขาได้ยาวๆเขาตัดยังสวยอ่ะ
โหสวยๆทั้งนั้นเลย นี่เก็บไปขายใช่ไหมเนี่ย
อย่าไปกินค่ะ
ไม่ถ้าแช่ช่องฟิตมันจะกินได้อีกเหรอ
บอกเฮาบ่แซ่ซองเฟซเฮาก็ลองแซ่ซองผักลองเบิ่งที่ว่าอันเก็บไปรอบก็เหลือนั่นนัดเพราะว่าเฮาเอาใบออกมันเหลือตั้งแต่อันขาวๆมันมันก็น่าที่ได้โดน
อ๋อเจ๋อ
แล้วถ้าหากว่าล้างปุ๊บล้างล้างแล้วเราก็ตากอย่างเงี้ย
ไปไปวีสก็กระแหมไปวีสก็กระแหม
ถ้าเกิดว่าเราจะใส่ฟิตนัดว่าเราลวกก่อนก็ได้
พี่เคยทำแล้วมันถึงเวลามันออกมามันมันไม่อร่อยเลยอ่ะมันแบบมันเละ
ลวกไหมบ่แม่นบ่บ่แม่นบ่แม่น บ่แม่นให้เฮ็ดมันสุกลวกให้มันลวกแค่สลดแล้วก็เอาไปแช่น้ำเย็นเลยแล้วก็ค่อยนี่น่ะ
อ๋อ ฮะ แล้วน็อกน้ำเย็นเลย
จ้ะ
ไหนดูมือดิ
ไหนดูสิ เดี๋ยวย่าดูสิเอาออกมา
เฮ้ยเก็บจริงเหรอเนี่ย นี่คุณคนถ่าย นี่
เอาแล้วมันมีไอ้นี่ถูก
อย่าลืมเอาถุงมาคืนฉันด้วยนะเธอยืมไป
เนี่ย
เอาคุณแม่มาเถอะ
เอาดอกก่อน
ไหนนี่เนี่ย
ดอกแก้วเนี่ย
เนี่ยดูที่เนี่ย
โอ้โห
เนี่ย เนี่ย
ดอกใหญ่เลยเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
คือแบบอยู่
เนี่ยเงาจังสีนี่มันค่อยจัง
เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้บล็อกเก็ต
แพนด้าไม่ต้องเสียดายแล้วปีหน้ามาเก็บใหม่
เฮ้เฮ้ เฮ้
ลาเนี่ย
เรียบร้อยครับวันนี้ภารกิจเสร็จสิ้น
เสร็จสิ้นแล้ว
บ้าน
เป็นยังไงคุณ
เมื่อยแอแล้ว
เมื่อยแล้ว
ใจนี่เขาเรียงอย่างเรียบร้อยดีปนิตาที่ต้องไปเตาออกที่เป็นกะละมัง
เป็นประสบการณ์ครั้งที่แล้วตัดกันตัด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 
กลางที่แล้ว เนี่ยเนี่ย อ๋อ
มันอยู่ที่หัวหน้างานเขาไม่สอนงานเธอเหรอ
ฉันก็บอกแต่นี่แล้วตัดเอาแต่ยอดยอดนะแล้วก็เด็ดใบแก่ออกเลย
ใช่เขาก็บอกอยู่ ฉันน่ะไม่ฟังเอง
เป็นไงเหนื่อยไหม
เข้ารถต่ออีกสามชั่วโมง กี่โมงล่ะ
เราออกมาประมาณสิบโมงอะ
โมงประมาณนั้นแหละ
ประมาณสิบโมงสิบโมงเช้านะ
นัดกัน
ตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่ง
ไม่เราก็เตรียมตัวแล้วเพราะนี่น้อยมันเข้ามาดีก็เลยว่าจะอยากมาหลายพออยากมาแล้วเมื่อย
ห้าโมงเกือบ ห้าโมงยี่สิบ
สมใจปะ
บาดเนี่ย สมใจแต่วันเมื่อย
นัดกันกี่โมงตอนเช้า
นัดเก้าโมงกว่าจะได้ออกก็สิบโมง
เก้าโมงไม่มีอยู่จริง
มันก็ธรรมดาครอบครัววุ่นวาย
ไม่มี ครอบครัววุ่นวายเป็นเรื่องปกติ
นี่ไอตัวนี้โวยวาย
ครอบครัวหัวหยุ่ง
อืม ก็ยังมีเลย
โอ้ตรงนี้ โอ้โหดอกไม้เต็ม
โลก
สวย เนี่ยเนี่ยก็เป็นทางเข้าไปได้
แล้วเราเดินเข้าไปก็ได้นะเออเราเดินเข้าไปข้างในนะ
เนี่ยเราเดินเข้าไปได้ สวัสดีค่ะ ยิ้มสวย ยิ้มสวย เออ
อายเลยอีลี
เออ
ดีเทวดา ติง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 
อีกสองปีตัวสูงเท่าย่านะลูก
เราไม่ย่าเท่ากันแหละ
อันนี้เลย
โอ้โห มีทางออกไปไหมนี่มีทางออกไปดีกว่ามันแต่ว่าเราจะเหยียบ
มันข้ามไม่ได้
จะเหยียบต้นไม้เขาดิ
เออ
ก็ต้องเดินกลับทางเก่าดิ
เราให้ดู
กลับทางเก่า
วันนี้เขาแค่แค่เข้ามาดู อืม
ลูกเดี๋ยวนะ ป๊าดกระเทียมจริง ป๊าดหลายตายแท้ว้ายไปพูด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  ป๊าด มันเหลือเขียวๆในกระเทียมหมดเลยเนี่ยนะ
ใช่ตัวฝั่งนี้ก็เหมือนกัน
โอ้ยตายห่าเลยกู
เออ
สูทำไมลูกจะเกิดถ้าไม่เกิดแถวหม้อแลนที่ได้ไม่เหลือ
เนี่ย เมืองเงาเมืองเงาเนาะ เมืองเงาแต่ละเงาเนาะ
อืม
เนี่ย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เนี่ยอันนี้กำลังเริ่มออกดอกเนี่ย
อืม
โอ้ยเงาโอ้ย
โหสุดยอดเลย
โอ้ย
ดูดิมือน่าเกลียดมากเลย
เห็นไหม
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เริ่มออกดอกเห็นไหม
เนี่ยเขียวแบบ คือ อย่างที่บอกอะ รู้จักเลือกเกิดอะ ต้องขับรถสามชั่วโมงกว่ามานะ ไม่งั้นไม่ได้กิน โอเคตอนนี้เราก็ภารกิจเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ กำลังจะกลับบ้านเป็นไงวันนี้สนุกไหม
สนุกค่ะ
สนุกนะสนุก
เหนื่อยด้วย
ต้องสนุกทั้งเหนื่อย
นางเหนื่อย หิวด้วย <laughs> หิวแล้ว
นี่คือมาดามสวีเดนนะครับ วิถีมาดามสวีเดน
วิถีมาดามสวีเดนเนี่ยหน้าร้อนหาแต่ของ <laughs> หาของยังไงนะ
ผู้ใดผู้ใดคิดว่าสิเป็นมาดามนั่นคิดใหม่นะคะ
เออคิดให้ดีก่อนนะคิดใหม่นะคะ
คิดใหม่นะคะ
ช่วงโปรโมชั่นเนี่ยอาจจะได้ทุกอย่างแต่หลังโปรโมชั่นแล้วคุณต้องจัดการเองนะคะ
แม้ แม้กระทั่งขอตังค์ซื้อใบกระเทียม
แม้กระทั่งขอตังค์ซื้อใบกระเทียมก็ยังบ่นเลยค่ะ
เออ
เห็นแบบโอ้ยกลับเมืองไทยแต่งตัวหรูหราหมาเฮา
อ่า อ่า
กินหรูอยู่แพงแต่ว่าพอกลับมาก็เฮ็ดการเฮ็ดงานค่ะ
แอง ของฟรีอยู่ตรงไหนนะคะรีบไปหานะคะป่าเปิดค่ะเก็บกระเทียมเก็บแบค่ะเก็บลิงงอนค่ะ
แต่เขากะ
มีความสุข
สำหรับตัวเอง
สำหรับเรามีความสุข
มีความสุข
ตามสถานภาพที่ความเป็นอยู่
เออคือคือถึงว่าถึงว่าผัวจะเลี้ยงหรือยังไงเราก็ต้องมีงานมีการทำเป็นของตัวเอง
เอ่
แล้วก็ใช้ชีวิต
อ
ไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเอง
นี่แล้วไลฟ์สไตล์ของเธอคือ
เข้าป่าค่ะ
<laughs> เออ
ข้างนอกก็วุ่นวายเขาไปอยู่ในป่าค่ะ
แต่คือมันมันดีที่ว่าแบบสวีเดนมัน
มีสไตล์
คือมีอะไรก็แบบสามารถทำเป็นเงินได้นะ
เนี่ยหน้าร้อน
ก็ทางเหนือเขามีอะไรนะไอเม็ดเหลืองๆอะเขา
เอ่อ
ยูโทรน
เอออยู่ตรงนั่นแหละไอ้ที่เรา
เอายุยูโทรนนี่ราคานี่
ราคาดีนะ
ยูตูนไทยแต่แถวบ้านยังมีนะ
มีเหรอพาไปเก็บเลยดิไปป่ะ
ไม่ไป
เดี๋ยวคลิปนี้มามาเดี๋ยวพี่ให้มา
เหมือนเหมือนลิงงอนสีเหลืองใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่
คลิปนี้อ่ะขอเป็นกระเทียมป่าก่อนคลิปหน้าค่อยเข้าไปในเมียง
เดี๋ยวคลิป อ่า เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าว่าเราจะมีภารกิจอะไรเดี๋ยวติดตามกันเด้อ
<laughs> เดี๋ยวเจอกันนะคะคลิปหน้านะคะ ใช่ อย่าลืมติดตามนะคะ
เดี๋ยวสิพาไปค่ะว่ามีภารกิจอีหยังคลิปหน้าเจอกันจ้า
ใช่ คลิปหน้าเจอกันนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายเอารับ
อ่ะบ๊ายบายหน่อยนะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
Hello.
โอ้โห นี่ครับ นี่คือ นี่คือใบกะเพราที่เราเก็บมาใช่ไหมทั้งหมด
กระเทียมใบกระเทียม
เออ อื้อหือ
อีไก่ไทยอยู่ตรงนี้